จำได้
สวัสดีครับ ผมช่างใหญ่นะนี่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลย มีแบบมาไหมครับคุณลูกค้า
ประมาณนี้
เอาประมาณนี้เหรอ
อยากได้ทุยๆเฉยๆ
โอเค ทรงนี้นะครับ ข้างบนเป็นผมดัดนะครับ ซึ่งช่างใหญ่ก็ดัดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เป็นผมทรงเสยแบบสบายๆเหมาะกับหน้าหนาวนะ หน้าร้อนก็ใช้ได้
แบบคน
ขอบคุณครับง่ายขึ้นนะครับ ก็ ยกชั้นที่อะไร ยกชั้นที่3มาตัดเลย ชั้นที่2ก็ยกตัดเลย ชั้นที่1ก็ยกตัด แล้วก็รัวเขาเลย1 2 3ตรงนี้นะครับจอนตรงนี้ ตัดออก ดึงหูมาข้างหลังเล็กน้อย ตัดอ้อมหูไปเลย หน้าหนาวมีแต่คนเขาไว้ผมยาว มีลูกค้าคนเนี้ยอยากจะไว้ผมสั้น
อยากเท่ครับ
อยากจะเท่เหรอรุ่นนี้อยากจะเท่เหรอ
ครับ
ยกขึ้น
ขอเวลาเท่หน่อยเถอะ
โอเค
สักนิดหนึ่งก็ยังดี
ได้ ทิ้งทวนใช่ไหม
เวลาไปเที่ยวกับเพื่อนไงเราจะได้เด่นกับเพื่อน
ครับอ๋อครับ ครับจะยกชั้นที่3ขึ้นมาแล้วก็ยกชั้นที่2ขึ้นมาตัดนะครับค่อยนะครับ ชั้นที่3ชั้นที่2ชั้นที่1นะแล้วก็ชั้นที่1ชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3รวมกันไปเลย นะครับ
อ๋อมีชั้นหนึ่งชั้นสอง
ก็เหมือนลิฟต์นะครับมีชั้น1ชั้น2ชั้น G ชั้น G นี่คือฟุตบาทครับก็คือกดลงไปเลยลงฟุตบาทแน่นอน หลบรถให้ดี พับหูมาข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆสไลด์ นะครับสไลด์ พับหูมาข้างหน้านะครับแล้วก็ ตัด ตัดลงมาเลย นะครับ รัวขึ้นไปเลย นะครับความทุยเราจะให้ระดับไหนนะครับเราจะทุยระดับกลางไปหูนะประมาณนี้จะสวยนะครับ จะทุยไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลย นะครับ ยกขึ้นไปรัวไป ยกทุยไปก่อน เห็นนะ แล้วก็ดึงมาด้านข้าง ดึงมาเลยดึงมาแล้วตัด ดึงมาแล้วยกตัด ดึงมา เน้นทุย ตัดไปนิดนึงหน้าใสอ่ะ เก็บรายละเอียดนะ ดึงมา เราตัด คือผม ดัดหรืออยากสวมเราต้องคีบนะ คีบมาตัดเฉยๆให้มันอยู่นั่นเอง นะครับ ด้านซ้ายแล้วก็อะไร หวีป้ายเลยนะครับ ขอ advance นะ ตัดแบบเร็วๆไวๆคลิก หวีไปเลย นะ เราก็จะตัดยกขึ้นมา ชั้นที่อะไรชั้นที่3ตัดชั้นที่2ก็ยกตัด ชั้นที่1ก็ยกตัด พับหูมาข้างหน้า แล้วก็ตัด พับหูไปข้างหน้า สไลด์ลงมา ค่อยๆค่อยเล็มออก เล็มๆ ตัด พอย เล็ม ค่อยๆเล็มออก มา ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลยชั้นที่3ชั้นที่2ค่อยๆตัด ชั้นที่1ก็ค่อยๆตัดระวังหูลูกค้าด้วย ครับนี่ผมก็ตัดให้เขาฟรีเลยนะไม่ต้องเก็บตังค์เอาสักหน่อยไหมครับลูกค้าลองไหม หูใหม่อาจจะเสียงดีกว่าเขานะ ลูกค้าบอกว่าขอเท่าเดิมดีกว่า เล็มๆมาด้านข้าง ข้างก็ยกขึ้นมาเห็นไหมไกลลายอยู่นี่ไกลลายอยู่นี่ตัดเข้าไกลลายชั้นที่3ชั้นที่2ชั้นที่1นะครับ เอียงหวีแล้วก็ค่อยๆเล็มออก ยกลอยๆนิดนึงไม่ต้องเนียบนะ เพราะเราไม่ต้องการให้มันสั้นไง พอยค่อยๆพอยออก ตัดส่วนขึ้นไปเลย แล้วก็ค่อยๆเล็มนะ ตัดให้มันชิดๆหูแล้วไม่ต้องไปเว้าลึก พับหูลงมา ตัดนิดเดียวนะ ทรงเสยครับทุยกลางทุยสูง เป็นทรงทำมาหากินของช่างนะพยายามฝึกหัดตัดให้เยอะๆสภาพผมแต่ละศีรษะไม่เหมือนกันนะ มันเป็นงานแก้ปัญหาในงานตัดผมอ่ะ เหมือนตัดผ้านั่นแหละ นะครับสั่งตัดอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอ้วนอีกเอาต้องไปแก้ช่วงอีก เดี๋ยวไหล่เดี๋ยวเอวเดี๋ยวสะโพกโอ้ปวดหัว เหมือนกันตัดผมก็เหมือนกัน เราต้องตัดเผื่อ
ว่าคนหัวแบน
ใช่
จะทุยยาก
ไม่ต้องบอกเขาก็รู้ทั้งประเทศแล้วครับ <laughs> ก็นี่นะครับก็ช่างใหญ่ก็แนะนำให้ดัดนะครับจะทำให้ผมเนี่ยมันทุยนะครับ ซอยง่าย ซอยเข้ารูปเข้าทรงได้ง่ายนั่นเองนะครับดึงมาหากรอบทรงแล้วก็ตัดเนี่ยดึงมา ดึงมา ตัดมา ดึงมาด้านข้างนะ ดึงมาด้านข้างนะตัด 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 กรีดอะ กรีด ตัด ตรวจสอบ กรีดแล้วยก กรีดแล้วยก90 องศา ช่างใหญ่ กรีดลักษณะกรีดเป็นมุมฉากลงนะ เนี่ยมุมฉากลงเนี่ย แต่ช่างใหญ่ก็กรีดใช่ไหม ก็กรีด ดึงตามมุมฉาก เนี่ยนะ ก็ดึง แล้วก็ตัด นะครับ ทีนี้ มาดูข้างหน้า ข้างหน้าก็เล็มนิดนึงสั้นอยู่นะเล็มนิดนึง ความยาวต้องคำนวณให้มันเหลือประมาณสัก3 นิ้วนะ มันถึงจะได้ยกโคนสะบัดไปด้านหลังบ้านได้ ถ้า2 นิ้วมันสั้นไป ยกเว้นลูกค้าขอ ข้างหน้าสั้นๆค่อยว่ากันอีกทีนึง ตัด ตัด ทีนี้ ดึงด้านข้างนะครับ เลย3 นิ้วก็ตัดทิ้งเลย แถวที่1แถวที่2แถวที่3นะ ตัด ดึง ยกแล้วก็ตัด ตัด ยกขึ้นแล้วตัด ความยาวเท่าไหร่4 นิ้วนะ ถ้าสั้นกว่านี้มันจะความทุยมันจะไม่ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันจะอยู่แถววัดพระศรีมหาธาตุกรมทหารราบที่11เนี่ย รักษาพระองค์อยู่แถวนั้นน่ะ ไปไม่ไกล กรีดมาเนี่ย ค่อยๆตัดนะ ยกก็ตัด ตัดโน้มไปข้างหน้า ยกแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วตัด ด้านหลังตรงนี้ไม่ต้องบางนะ ตรงนี้เรายกทุยมาเนี่ยไม่ต้องบาง นะครับเนี่ย แต่ข้างบนเนี่ย สไลด์ปลายนิดนึง สโตคัตเบาๆนิดเดียว รอยตรงนี้ บางได้ เดี๋ยวดีพัตติ้งเข้าไป หลังใบหูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยสับมันบาง ค่อยๆตบไปให้มัน เป็นกลืนตรงเนี้ย หลังใบหูเนี่ยสับมันบาง ตรงเนี้ย ตอนมันมี3สีแล้วก็ลด สีดำลงมาเลยให้มันออกมาเป็นน้ำตาลเทานะ โดยใช้สีขาวตัด สีขาวของลูกค้าที่มาจากบ้าน มาตัดนะ พับหูมาข้างหลังแล้วก็เล็มๆมานิดเดียว หลังใบหูตรงเนี้ย เอาบีดันขึ้นแล้วตัดทิ้งคนอ่อนพวกเนี้ย ตัดทิ้งมันจะลูกค้าจะรู้สึกสบายคอ จะโล่งๆเพราะว่าอากาศถ่ายเทสะดวก มันจะเบาต้นคอด้วย ช่าง barber ซาลอนก็ต้องตัดให้ลูกค้านะ นิดเดียวไม่ต้องเยอะ ตัด ถ้ามันเกินขอบทรงก็คว่ำไปเรื่อยแล้วจิกล่างลงนิดนึง จิกข้างลงนิดนึงแข็งๆนะ พับหูไปข้างหน้า เล็มๆนะตัดตั้งใบมีดขึ้นนะครับแล้วก็ค่อยไถ ขึ้นไปเลย สไลด์ลงมาเลย แต่งจอน แล้วก็มาแอบดูจอนดิ ซ้ายขวาเท่ากันแล้ว แต่จอนมันอ้วนไปหน่อยเราจะลดความอ้วนลงไป อ้วนก็ไม่ดีน้ำหนักเกินโรคเยอะ ผอมก็ไม่ดี ไม่มีแรงเดิน มันนอกพอดีพอดีอ่ะ ตอนนี้ก็ช่างใหญ่ก็เป็นอายุน้อย100 โลแล้ว แล้วคุณป้ากี่โลแล้ว
ป้าเหรอ พูดถึงอะไรน้ำหนักหรืออายุ
ใช่ใช่
ยังไม่ถึง60
ก็กำลังดีนะไม่มีโรคนะ
ก็ตรวจสุขภาพประจำ
ดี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  ดีดีดี
ทุกปี
ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ใช่ไขมัน
เช็ค ค่อยๆเล็ม
ลูกค้าคนที่กลับไปเขาก็ดัดใช่ไหมคะ
ครับตอน
ถ้าไม่ดัดมันจะไม่เป็นรอนแบบนั้นใช่ไหม
หัวแบน ไม่ดักก็จะหัวแบนไง
ถึงว่าเราไปซอยที่ไหนมันก็ไม่เป็นทรง
เอาก็
มันต้องดัด
ใช่ไง มีอะไรมากได้ให้มันเข้าทรง ได้ไปเลย ด้านหน้านี่ชอบย้อยๆใช่ไหม
ใช่
ตรวจสอบอีกครั้งนึงนะครับหลังจากเราไดเสร็จแล้วเนี่ย บางส่วนมันอาจจะเลยติ่งหูเลยอะไรเลยขอบทรง มันจะแลบออกมามันเจอความร้อนมันจะคลายตัวนะ ครับแล้วก็เล็มๆแต่งทรงนะ แต่ง
ใช่ถ้าฉันถ่ายรูปไปหน่อย
ตามสบายตามสบายเลย
ช่างเขาอนุญาตแล้ว
ตามสบายเลย เพราะช่างก็ขอถ่ายลูกค้าเหมือนกัน
จะไปอวดเพื่อนไม่ใช่
ค่ะ ส่งลิงก์เลยให้หลานอ่ะคัดลอกลิงก์คลิปเนี้ยส่งให้ยายด้วยนะ
เพื่อนมันจะ
แชร์จากหน้า Facebook ของผมอ่ะให้แชร์จากหน้า YouTube ช่องผมอ่ะไปลงที่ไลน์ของยายแล้วให้ยายส่งต่อให้เพื่อน นี่ไงกับช่อง YouTube อยู่ข้างหลังเธอเลย เดี๋ยวบอกทีนึงก็ได้ไม่เป็นไร ชื่อช่องกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรี สอนฟรีเฉพาะใน YouTube แล้วนะบอกต่อๆกันด้วย สอนฟรี ดูฟรีๆไปเลยไม่เก็บค่าดู แต่ถ้าจะมาตัดผมมันต้องมีค่าใช้จ่ายนะ จะมาเรียนก็มีค่าใช้จ่าย สอนฟรีไม่ใช่เรียนฟรีนะบอกต่อๆกันด้วย มีแต่คนฟังว่าจะเรียนแต่ฟรีอยู่นั่นน่ะ ก็แค่สอน
แค่สอนฟรีก็ได้บุญแล้ว
ก็สอน คนละความหมายนะ
เขาเรียกว่าอะไรวิทยาทาน
ก็ใช่ไงสอนวิทยาทานเนี่ย ลูกค้าบางท่านก็อนุญาตให้ถ่ายคลิปบางท่านก็ไม่อนุญาต
แต่ถ้ามาเรียนด้วยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
ใช่ก็มีค่าใช้จ่าย
วัสดุผ้าอะไรต่ออะไร
ครับ เนี่ยผมที่ มีเชื้อดัดเธอไปหยิบกระจกให้หน่อยกระจกสีดำอ่ะ ใครคนผอมเนี่ยมันพองดี ขอบคุณค่ะ หยิบให้ยายไงส่องให้ยายเห็นความทุยไหมยาย
โอ้
เป็นไงบ้างร้องโอ้เลย
โอ้เลยอ่ะ
โอ้ my god ว้าว นั่นเห็นไหมเห็นความทุย
โอ้ยไม่เคยสวยอย่างนี้เลยอ่ะ
อ้าว อยากจะจองคิวตัดผมก็สำรองล่วงหน้าเข้ามาล่วงหน้าจองคิวล่วงหน้าเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ มีเบอร์อยู่
0625483999 และ 0819856234 Line แอดก็ KASM อ่านว่าเกษมนั่นเองชื่อจริงของช่างใหญ่
อันนี้ส่วนใหญ่มาซอยครั้งหนึ่งแล้วอีกประมาณ
3 เดือนเจอกัน
3 เดือนใช่ไหม
ใช่90 วันอ่ะถ้ามัน
มันต้องเริ่มแบบ ทรงยุบ
ทุยมันเริ่มห้อยผมมันเริ่มยาว
อ๋อ
มันยาวมา3 เซนอ่ะ
ประมาณ3 เดือนก็
ใช่ครับแต่ถ้าทนไม่ไหว2 เดือนก็มา มันจะรู้สึกของมันเองอ่ะ ว่ารำคาญแล้วผมฉันรกรุงรังแล้วฉันอยากจะตัดแล้วนั้นไม่ไหวแล้ว3 เดือนไม่ถึงแล้ว
แต่ป้าจีบจะปีไม่ได้แพ้ทุกที
จ้าก็ไม่ต้องฉีดจ้ะ
กลับบ้านไปแล้วมึน
ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ร้านตั้งอยู่ไหนช่างอู้บอกเขาหน่อย
ร้านตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน 52 นะคะตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะคะสะพาน
อยู่ปากซอย
ยิ่งจะเดินใครๆก็รู้จัก
ใหม่นะคะนั่ง BTS มาได้นะคะ ลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตู 4 นะคะ จะเจอพหลโยธิน 52 นะคะ จากปากซอยนะคะ เดินเข้ามาไม่เกิน 50 เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ขวามือนะคะ สำรองจองคิวได้ทุกวันนะคะ คิวเริ่มที่ 10 โมงท่านละ 1 ชั่วโมงนะคะ
ท่านละ1 ชั่วโมง
ท่านละ 1 ชั่วโมงจะจองกี่คิว
แต่
2 คิวก็แจ้งได้เลย
ลูกค้าท่านนี้ VIP หน่อยกี่ชั่วโมงนะ ช่างใหญ่นัดไว้ไม่เกินบ่าย 3ใช่ไหม
<laughs> บ่ายโมงบ่าย
มาบ่ายโมง
2บ่าย 3 2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงดัดด้วย cutting ด้วย
ถือว่าเร็วนะคะ 2 ชั่วโมง
เร็วเร็วเร็วนะครับก็ถือว่าจะได้ไปกินขนมกินข้าวแล้ววันนี้บ๊ายบาย
ค่ะจะได้ไปเที่ยวค่ะ
เลยเพราะว่าเป็นไปได้ป้าผมน้อย
ลาไปก่อน
ค่ะ วันนี้ก็ช่างใหญ่กับช่างอุลาไปก่อนนะคะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ